สวัสดีครับ ในส่วนการบ้านข้อที่ 3 นะครับ ครับ ผมจะเพิ่มจากโจทย์ก็คือให้หัวเจาะเคลื่อนที่ลงมาทำงาน ห้า วินะครับ และเคลื่อนที่กลับ ห้า วินะครับ และกระบอกสูบเคลื่อนที่ออกมาเก็บชิ้นงาน สาม วินะครับ และเคลื่อนที่กลับ สาม วินะครับ ส่วน ไอ โอ assignment ของเรานะครับ ผมให้ เอ็กซ์ ศูนย์ เป็นปุ่ม start นะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง คือเซนเซอร์ตัวที่ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง คือเซนเซอร์ตัวที่ สอง และ เอ็กซ์ สาม คือปุ่ม stop นะครับ ส่วน วาย ศูนย์ คือมอเตอร์สายพานนะครับ วาย หนึ่ง คือกระบอกสูบเคลื่อนที่ลงมาเจาะนะครับ วาย สอง คือกระบอกสูบเคลื่อนที่กลับนะครับ วาย สาม คือกระบอกสูบเคลื่อนที่ออกมาเก็บชิ้นงานครับ และ วาย สี่ คือกระบอกสูบเคลื่อนที่กลับนะครับ ส่วน timing diagram นะครับ เมื่อเริ่มการทำงานนะครับ จะทำให้มอเตอร์สายพานหมุนนะครับ <coughs> จากนั้นนะครับ เมื่อเจอเซนเซอร์ตัวที่หนึ่งเจอตรวจจับเจอชิ้นงานนะครับ จะทำให้มอเตอร์หยุดหมุนนะครับ และ วาย หนึ่ง คือกระบอกสูบเคลื่อนที่ลงมาเจาะเป็นเวลา ห้า วินะครับ หลังจากนั้น ห้า วินะครับ ก็จะกระบอกสูบก็จะเคลื่อนที่กลับเข้าที่เดิมเป็นเวลา ห้า วินะครับ เมื่อเสร็จครับ จะทำให้มอเตอร์ทำงานปกติครับ และ เอ็กซ์ สอง นะครับ คือเซนเซอร์ตัวที่ สอง เมื่อตรวจจับเจอชิ้นงานนะครับ จะทำให้กระบอกสูบเคลื่อนที่ออกมาเก็บชิ้นงานเป็นเวลา สาม วินะครับ และหลังจากนั้น สาม วินาทีก็เอ้ยหลังจากเอาไปครับ หลังจากนั้นนะครับ กระบอกสูบก็เคลื่อนที่กลับเข้าที่เดิมเป็นเวลา สาม วินะครับ แต่ครับ ต่อไปในส่วนของ ladder diagram นะครับ ครับ ในส่วนของ ladder diagram นะครับ ผมจะให้ปุ่ม เอ็กซ์ ศูนย์ หรือปุ่ม start set เอ็ม ศูนย์ นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ก็ เอ็ม ศูนย์ ไปทำงานของมอเตอร์สายพานนะครับ อันนี้คือ เอ็กซ์ หนึ่ง คือเซนเซอร์ตัวที่หนึ่งนะครับ ก็ตั้งเวลา ตั้งเวลาครับ โดยใช้ปุ่ม reset เวลาจะใช้เมื่อสิ้นสุดการทำงานของชุดชิ้นงานนั้นๆนะครับ ของกระบอกของการเจาะชิ้นงานก็ที่ที่หนึ่งนะครับ จะรีเซ็ตทุกอย่างครับ ส่วนตอนเก็บชิ้นงานก็จะรีเซ็ตที่ ที สาม นะครับ ส่วน เอ็กซ์ สาม คือปุ่ม stop ผมก็จะใช้กลุ่มรีเซ็ต เอ็ม ศูนย์ ถึง เอ็ม สอง และกลุ่มรีเซ็ต ที ศูนย์ ถึง ที สาม นะครับ ต่อไปในส่วนของ จี ที Simulator นะครับ เมื่อกด start นะครับ จะทำให้ conveyor conveyor ทำงานครับ ครับ เมื่อเจอชิ้นงานชิ้นที่หนึ่งนะครับ หรือเซนเซอร์ตัวที่หนึ่งเจอชิ้นงานนะครับ ครับ นี่คือเวลาบอกกระบอกสูบเคลื่อนที่ลงมาเจาะนะครับ ห้า วินะครับ และเคลื่อนที่กลับ ห้า วินะครับ หลังจากนั้นนะครับ conveyor หรือสายพานก็จะทำงานเรื่อยครับ แต่เมื่อเจอเซนเซอร์ที่สองเจอชิ้นงานเพื่อจะเก็บชิ้นงานนะครับ ครับผม แล้วเมื่อเจอชิ้นงานอีกครับ แล้วสามารถ stop ได้ครับ ถ้าหยุดการทำงานแล้วทุกอย่างก็จะหยุดการทำงานครับ ครับผมในส่วนของข้อ สาม ก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ